ในทีวีเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยเรื่องพวกนี้ไปหมดแล้วฮะ อย่างเช่นถ้าคุณดูละครไม่ต้องดูละครคุณดูพิธีกรทีวีคุณดูผู้อ่านประกาศข่าวอะไรอย่างเงี้ย เวลาคุณเปิดดูทีวีมาปุ๊บเนี่ยแต่ละคนที่เขาคัดมานะครับ ผมนี่นับถือจริงๆเลยว่าไอ้ช่องไหนที่มันกล้าเอาผู้ประกาศข่าวหน้าตาแบบธรรมดามากๆหรือผู้สื่อข่าวแบบหน้าตาธรรมดาส่วนใหญ่ผู้สื่อข่าวหน้าตาธรรมดาจะไปอยู่ คอยวิ่งไล่นักการเมืองนะฮะถือไมค์แล้วก็แบกกล้องวิ่งตามกันแต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้อ่านข่าวอ่ะผู้ประกาศข่าวในทีวีเนี่ย พวกคัดมานะครับ มันไม่ใช่แค่พูดชัดพูดจารู้เรื่องนะแต่มันต้องดูดีหน้าตาสวยด้วย คือสังคมมันให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ด้วยอ่ะ แต่แน่นอนงั้นมันก็เกิดการแต้มต่อใช่ไหมมันก็มีการอภิปรายกันเยอะว่าเอาถ้าสังคมมันคัดแต่คนสวยอย่างเงี้ย และไอ้คนที่มันไม่ได้สเปคนี้เอายังไง อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับแต่ผมกำลังจะพูดขอพูดเรื่องนี้ก่อนขอพูดถึงอิทธิพลที่มันมีอยู่ก่อนส่วนเราจะเลือกที่จะมีชีวิตยังไงนะอีกเรื่องแต่ว่าอิทธิพลของมันเนี่ยมันอยู่ในทุกที่เลยฮะไอความสวยงามเนี่ย คุณไปดูสินค้ามันนั้นตั้งแต่หัวจดเท้าเลยฮะ ไม่ใช่หัวธรรมดานะครับเอาตั้งแต่ปลายหัวเลยฮะคือเส้นผมเลยฮะ แล้วผมเชื่อเลยฮะถึงฝ่าเท้าเลยครับไม่ใช่เล็บเท้าเท่านั้นนะครับ ผมจะต้องเป็นยังไงฮะทำยังไงผมจะไม่แตกปลายอ่ะมีประเด็นแล้ว มีน้ำยาย้อมผมทำให้ผมนุ่มทำให้ผมสลวยไม่ใช่นุ่มธรรมดาแต่ว่าเวลาสะบัดปุ๊บมันต้องสลวยอะไรอย่างเงี้ย ผม พอลงมาที่หัวเสร็จ หัวต้องมีอะไรฮะหัวนี่ก็รูปหน้าใช่ไหมครับ รูปหน้านี่ก็ต้องแบบโอ้เดี๋ยวนี้มีประเภทแบบอะไรฮะไปศัลยกรรมศัลยกรรมใช่ไหมครับ ไม่งั้นเขาจะไปเลยฮะเกาหลีอะไรอ่ะยันฮงยันฮีมันถึงจะไม่ดังขนาดนี้เลยครับคนมันเก็บเงินเก็บทองได้เสร็จก็หาทางไปทำหน้าละฮะ หน้าออกมาก็ต้องทำเดี๋ยวนี้เขาฮิตอะไรฮะเป็นรูปตัววีอะไรอย่างเงี้ย คางนี้ต้องตัววีนะมียุคหนึ่งไม่รู้ตอนนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่ายุคหนึ่งมันต้องแบบโหนกแก้มต้องใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ย ผมก็แปลกใจนิดหน่อยนะครับคือบางที คือความสวยนี่มันก็เป็นค่านิยมนะครับแล้วมันก็ไม่คงที่นะเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะแล้วในแต่ละท้องถิ่นมันก็มีค่านิยมเรื่องนี้ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเบรกที่สองเราจะกลับมาคุยเรื่อง ความสำคัญของความสวยครับเรื่องสวยเรื่องใหญ่ครับสักครู่ครับ
คุณสงสัยบ้างไหมว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อย่างไร มหาตมะคานธีนำอิสรภาพสู่ชาวอินเดียด้วยหลักอหิงสา อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค้นพบทฤษฎีสัมพันธภาพด้วยการตั้งคำถามอยู่เสมอ คุณเองก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆ เพียงแบ่งปันหนังสือดีที่อ่านแล้ว ให้คนไทยได้มีโอกาสอ่านหนังสือมากขึ้น อ่านเพื่อการเปลี่ยนแปลง โครงการอ่านสร้างชาติ มูลนิธิกระจกเงา
วันนี้รายการประชาชน 3.0 คุยเรื่องสวยเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่จริงๆครับ ผู้คนตอนนี้เนี่ยถ้าอยู่ในสังคมที่มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าต้องไปหาข้าวอะไรกินเนี่ยคือผมยังมีความเชื่อที่ประเทศที่ไม่ได้เป็นประเทศยากจนนะ แล้วผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยปัญหาเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ยมันไม่ถึงขนาดอดตายหรอก แต่ว่าเรื่องที่ใหญ่ที่สุดแหละมันจะไม่ใช่เรื่องปัจจัยสี่แล้วครับ เพราะปัจจัยสี่มันจะพอไปได้นะ หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ ผมทำไมผมรู้สึกว่าคนเนี่ยโดยเฉพาะคนเมืองอ่ะ คนที่มันต้องอยู่ในสังคมอยู่กับคนเยอะๆต้องปฏิสัมพันธ์ผู้คนเยอะๆนะ ผมกลับรู้สึกว่าไอ้ความงามความสวยงามเนี่ย มันใหญ่กว่าเรื่องอื่นๆนะครับ อาจจะใหญ่ที่สุดหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับแต่ว่ามันเหมือนว่าผู้คนในสังคมอ่ะให้ความสำคัญกับความสวยเนี่ย มากที่สุดอ่ะ บางทีผมรู้สึกขนาดนั้นนะครับ เวลาไปดูโฆษณาอะไรทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมทำพวกเวลาคุณเป็นสิวอ่ะ เดี๋ยวนี้คุณจะไปกดสิวออกเม็ดนึงนะถ้าคุณไปเข้าคลินิกเนี่ยจ่าย 2,000 นะครับ ไปเข้าทีนึงจ่าย 2,000 แล้วไอ้โฆษณาสมัยก่อนไอ้ประเภทอะไรนะโฆษณา ยาอะไรนะหมอบุญอะไรบุญมีอะไร
ดรมนตรีเหรอ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่
ยังอยู่เหรอ
มาในรูปครีมแล้ว
ไอ้สมัยก่อนเนี่ยมันมีไอ้สบู่ด็อกเตอร์มนตรีอะไรเงี้ยคือแต่เขาก็บอกว่าสิวเมื่อก่อนนี้มันยังดีนะมันจะบอกว่าเนี่ยโฆษณาเขาจะบอกวัยรุ่นเป็นสิวมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะใครๆมันก็เป็นทั้งนั้นนะแต่ว่าถ้าคุณจะแก้ปัญหาเรื่องสิวนี่สิครับปรึกษาด็อกเตอร์มนตรีแล้วก็ไปซื้อสบู่มาทาหน้า ล้างหน้านะ เพื่อที่จะลดความโอกาสเป็นสิวแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้มีไปถึงขนาดว่าเอ็กซ์อะไรจี้เลเซอร์แล้วครับ มีฝ้ามีเฟอไม่รู้มันจี้อะไรกันมากมายนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าไอ้คลินิกที่เกี่ยวกับความงามเนี่ย มันระบาดไปทั่วนะเวลาผมไปเดินห้างนี่เป็นที่มันเป็นที่หนึ่งที่ผมไม่เคยเดินเข้าไปเลยนะแต่ว่าไม่ว่าผมจะไปเดินห้างที่ไหนอะผมต้องเจอไอ้สิ่งนี้คือไอ้คลินิกความงามนะครับ ตั้งแต่ไปกดสิวบางทีผมก็งงนะผมว่ามันเป็นกระจกใสๆใช่ไหมครับไอ้พวกคลินิกความงามพวกไปกดสิวกันอะไรเงี้ยผมก็เดินผ่านแอบไปดูหน่อยหนึ่งโอ้โห เด็กๆสาวๆแล้วไม่ใช่ผู้ชายผู้หญิงผู้อย่างเดียวนะผู้ชายก็เป็นนะครับไปนั่งกันแล้วผมขอโทษนะผมไม่รู้สึกว่าคนพวกนี้มีปัญหาเรื่องสิวฮะ คือเวลาตอนผมเป็นวัยรุ่นแล้วผมรู้สึกว่าคนมันเป็นสิวแล้วเป็นปัญหาเนี่ยผมรู้สึกว่าหน้ามันจะต้องแบบผุมีสิวเยอะๆที่หน้าเยอะๆแต่ ผมไม่เห็นคนเหล่านี้มีปัญหาถึงระดับที่เรียกว่าต้องไปหาหมอแล้วฮะ ผมไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับแต่ว่าแน่นอนนะความรู้สึกนั้นมันไม่เหมือนกันใช่ไหม คือเขาเป็นเจ้าของสิวใช่ไหมเจ้าของใบหน้าเขาแล้วก็มีสิวอยู่แล้วเขากังวล เขามีความไม่มั่นใจในการที่จะไปปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าต้องใช้ความสวยความงามมากน้อยเพียงใดนะแต่ว่าเอาละมันก็เขาก็ตัดสินใจในชีวิตแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตเขา คือบางทีเราก็ตัดสินเขาไม่ได้นะว่าความสวยไม่สำคัญเลย ก็เขาอยากจะสวยก็ทำได้แต่ว่าอิทธิพลของมันก็คือว่าความสวยมันอยู่ในทุกที่ฮะ แล้วเป็นค่าใช้จ่ายเป็นต้นทุนของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคนในสมัยใหม่ สำคัญนะ คุณดูพนักงานออฟฟิศนะคุณบอกเนี่ยคุณเนี่ยนะ รัฐบาลให้เงินเดือนเป็น 15,000 เป็นอะไรเงี้ย คุณลองไปถามดูพนักงานออฟฟิศอะไรทั้งหลายนี่ผู้หญิงมันหมดเงินมันหมดไปกับอะไรฮะ หมดไปการแต่งตัวฮะ แต่งตัวแต่งหน้าทำผมคือ มันดูเหมือนเหลวไหลใช่ไหมเวลาผมพูดแบบนี้หรือหลายๆท่านพูดแบบนี้มันดูเหมือนเรื่องเหลวไหลใช่ไหมแต่ทำไมมันจริงจังฮะเขาจริงจังไม่ได้เหลวไหลฮะมันอาจจะเป็นความเหลวไหลที่จริงจังก็ได้หรือมันอาจจะไม่เหลวไหลก็ได้มันอาจจะต้องเป็นเรื่องจริงจังทำไมมันไม่เป็นวาระแห่งชาติไปเลยถ้ามันสำคัญสักขนาดนั้นหรือแม้แต่เรื่องทรงผมนักเรียนอะไรเงี้ย ผู้ใหญ่ก็อาจจะบอกว่าเด็กไปบังคับเด็กตัดผมเกรียน คือ เรามองผู้ใหญ่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระใช่ไหมครับ เรื่องทรงผมเกรียนเรื่องเด็กแบบเด็กผู้หญิงก็แบบติ่งหูอะไรเงี้ยบ๊อบติ่งหู คือเราอาจจะมองว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญนะ ผมตั้งใจจะจัดรายการวันนี้เพื่อจะบอกว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ฮะ เราไปมองมันไม่สำคัญไม่ได้นะเราเข้าใจมันผิดแล้วเราไม่เข้าใจบทบาทของมันนะฮะ เรื่องนี้สำคัญนะ และการนายกรัฐมนตรีเราเป็นผู้หญิงนะฮะและเป็นผู้หญิงสวยนี่สำคัญนะ สำคัญต่อการบริหารประเทศต่อการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไม่รู้ยังไงนะผมรู้สึกว่าตั้งแต่คุณยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะ บรรดาพวกทหารฮึมก่อนหน้านี้ที่ คนทางการเมืองที่ดูก้าวร้าวเรื่องอะไรเงี้ยนะหรือ เจาะจงไปเลยเรื่องนายทหารอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า พวกผู้ชายไม่สามารถที่จะตอแยกับผู้หญิงแบบนั้นได้อะคือตอแยแบบดุดุแบบกดดันแบบเวลาจะกดดันคุณสมัครคุณทักษิณหรือว่าคุณสมชายเลยนะคือคุณจะมีท่วงทำนอง กับนายกรัฐมนตรี ในแบบที่คุณเคยทำไม่ได้อะ ผมไม่ได้บอกว่า ผู้ชายนี่หงอนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันอุณหภูมิอะ อุณหภูมิทางการเมืองมันอ่อนลง คุณจะบอกว่ามันไม่สำคัญก็ไม่ได้นะผมคิดว่า ความสวยของคุณยิ่งลักษณ์มีบทบาททำให้บรรยากาศทางการเมืองนั้นเนี่ยมันดูสงบลงผมอยากจะสรุปว่าขนาดนั้นเลยนะแล้วคุณมาบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระเนี่ยผม ไม่จริงนะ ไม่จริงอ่ะ ผมเห็นเวลาไปทำกิจกรรมอะไรเวลาเปิดตัวสินค้าหรือไปทำกิจกรรมอะไรคุณก็ต้องไปเอาดาราเอาแพนเค้กเนี่ยเห็นไหมตอนน้ำท่วมคุณต้องเอาแพนเค้กมาเดินคู่แจกไปเยี่ยม ชมผู้ มันทำให้บรรดาพวก นายทหารใหญ่มันอารมณ์ดีฮะ มันอารมณ์ดีขึ้นมันก็ไม่เลิกบ้าๆบอๆแล้วครับ ว่าจะฆ่ากันหรอกมันจะเกิดสงครามกลางเมืองมันจะเกิดรัฐประหารเกิดที่ผมคิดเตลิดไปขนาดนั้นนะไม่รู้ใครคิดแบบนี้กับผมด้วยหรือเปล่านะแต่ ผมรู้สึกเช่นนั้นจริงๆผมรู้สึกว่า คนมันฆ่ากันไม่ลงหรอก ถ้าโลกนี้มันยังมีความสวยงามอยู่ ไอ้คนที่มันฆ่ากันได้เนี่ย เพราะจิตใจคนมันหยาบ มันหยาบมันไม่มีความงามมันขาดความงาม ดังนั้นบทบาทของความงามสำคัญมากนะ มันไม่มีไม่ได้นะ อ่ะคุณดูไอ้อีกปีกหนึ่งนะคุณไปดูแต่ว่าแหมเรื่องคุณยิ่งลักษณ์นี่ก็ไอ้เรื่องนี้ก็ ที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามจะตีคุณยิ่งลักษณ์เรื่องความสวยงามเรื่องแต่งตัวงามเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วฝ่ายตรงข้ามรู้ว่า ไอ้ความงามความสวยของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มันมีอิทธิพล เขาพยายามจะทำลายความงามคุณยิ่งลักษณ์ คุณไปดูภาพที่พวกหนังสือพิมพ์แบบผู้จัดการหรือพวกเว็บไซต์บ้าๆบอๆที่มันโจมตีคุณยิ่งลักษณ์โจมตีรัฐบาลแล้วก็ไปเอาภาพแบบมาภาพคุณยิ่งลักษณ์มาแต่งให้มันดูบ้าๆบอๆหรือ ไปถ่ายภาพแอบถ่ายคุณยิ่งลักษณ์ที่แบบเวลาเผลอไปอะไรเงี้ยที่มันอาจจะไม่ดูแล้วไม่สุภาพอะไรเงี้ยหัวเราะอ้าปากกว้างหน่อยหรืออะไรเงี้ย เพื่ออะไรเพื่อจะลดทอนความงามของคุณยิ่งลักษณ์ เพราะว่าความสวยของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันมีอิทธิพลฮะ ความสวยเป็นอิทธิพลแน่นอนฮะ แล้วคุณยังบอกว่าไม่สำคัญ ได้หรือ แต่แน่นอนนะมันไม่สำคัญที่สุด มันอยู่ลำพังมันเองไม่ได้เหมือนที่ผมพูดเรื่องความดีความจริงนั่นแหละ คือมันอยู่โดยลำพังความดีดีอย่างเดียวไม่ได้มันต้องจริงด้วย ความจริงจริงอย่างเดียวไม่ได้ถ้าไม่ดี และไม่งาม ไอ้องค์ประกอบ3ประการเนี่ยที่เรียกว่าความสมบูรณ์ความอุดมคติเราเนี่ยความเป็นอุดมคติเนี่ย มันดุลกันด้วยความลงตัว3ด้านนี่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมขยื่นภูเขานะครับ แต่ว่ามันเป็นความพอดีอ่ะ เป็นความลงตัวเป็นความสมบูรณ์อ่ะ กลับมาที่ฝั่งประชาธิปัตย์คุณก็จะเห็นว่าฝั่งนี้ฝั่งประชาธิปัตย์ก็มีหล่อเล็กหล่อใหญ่ ถูกไหม เอาเวลาแม่ยกที่ไป ตามอภิสิทธิ์หรือเวลาไปชื่นชมคุณอภิสิทธิ์หรือพรรคประชาธิปัตย์ คุณจะบอกว่าความหล่อของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่มีอิทธิพลเหรอ ก็ไม่ได้นะครับ คุณก็ต้องยอมรับคุณอภิสิทธิ์เป็นคนหน้าตาดีนะครับ ไม่ใช่แค่หน้าตาดีนะ หน้าตาดี การศึกษาดี ชาติตระกูลดีแล้วก็ยังพูดจาดีด้วยฮะแต่ว่ามีคนมาต่อท้ายว่าดีแต่พูดนะครับ กลับกัน เสียอย่างเดียว ทำไม่ดี อย่างอื่นดีหมด อภิสิทธิ์ดีหมด ไม่ดีอย่างเดียวทำไม่ดี